ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ครับจะพามารีวิวแผงนะครับแผงโซล่าเซลล์มือหนึ่งนะครับ อ่าเป็นแผ่นสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับเพิ่งซื้อมานะครับจะมาทำการทดสอบกับปั๊มนะครับปั๊มจุ่มนะครับ ดี ซี ยี่สิบสี่โวลต์นะครับอ่ากำลังไฟอยู่ที่สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแต่แผงนะครับแผงเป็นแผงสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ทดสอบทดลองดูว่าหนึ่งแผงนะครับกับหนึ่งปั๊มนะครับ มันจะทำงานได้ไหมแล้วก็สิ่งที่ผมสงสัยคือไฟจากแผงเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสูงนะครับคืออยู่ที่ โวลต์ลอยอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสอง นะครับส่วนกระแสอยู่ที่ เก้าจุดหก แอมป์นะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะสูง ต่างจาก ยี่สิบสี่ โวลต์เยอะนะครับเพราะว่าโดยปกติผมจะใช้แต่แผงมือสองครับซึ่งแผงมือสองโวลต์จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง ไม่เกิน สามสิบสี่ โวลต์นะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้ สี่สิบหก โวลต์เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบทดลองดูว่า วัดไฟจากแผงนะครับแล้วก็ ไฟจากแผงเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วก็ลองเสียบตรงกับปั๊มดูแล้วก็ลองสับสวิตช์เปิดดูว่า ไฟจากแผงนะครับกับปั๊มทำงานได้ไหมนะครับแล้วก็ทำการทดสอบสูบน้ำนะครับจากคลองด้านด้านหลังผมนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ทำการสูบน้ำจริงเลยนะครับก็ทดสอบทดลองดูว่าหนึ่งแผงหนึ่งปั๊ม ไฟที่เป็นไฟจากแผงใหม่นะครับสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ กับปั๊มที่บอกว่าสองร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ยจะทำงานได้ไหมนะครับเดี๋ยวติดตามดูนะครับขออนุญาตสลับหน้ากล้องก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะทำการวัดไฟแผงให้ดูนะครับว่าไฟแผงที่เป็นแผงมือใหม่มือหนึ่งเลยนะครับไฟแผงจะออกเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณบ่ายเกือบบ่ายสองนะครับ ก็มาดูว่า ไฟจากแผงได้เท่าไหร่นะครับมาดูครับ เริ่มต้นนะครับวัดที่โวลต์ก่อนนะครับ วัดโวลต์ เอามิเตอร์ ขั้วบวกจิ้มขั้วลบ ตัวนี้นะครับไฟจาก ไฟจากแผงนะครับอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุด ห้า โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ short circuit นะครับ short circuit วัดดู short circuit ตอนนี้นะครับ กระแสอยู่ที่แปดแอมป์นะครับ แปดแอมป์ ก็เดี๋ยวผมทำการต่อกับปั๊มนะครับปั๊มชุดนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปิดปั๊มลองดูนะครับแล้วก็หลังจากที่เปิดปั๊มนะครับมาดูว่า ไฟจากแผงนะครับต่อโหลดเข้าไปแล้วไฟจะเหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่วัดไฟจากแผงตะกี้เสร็จนะครับผมก็ทำการต่อ เอ็ม ซี โฟร์ นะครับเป็นข้อต่อแล้วก็ต่อเข้ากับ เบรกเกอร์นะครับที่ต่อเข้าปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟจากแผงให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า ไฟจากแผงก่อนเปิดให้ปั๊มอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้จิ้มวัดแล้วนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสามเก้า โวลต์นะครับ นี่คือโวลต์นะครับโวลต์ลอยที่ยังไม่ได้เปิดจ่ายให้โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเบรกเกอร์นะครับ ให้ปั๊มดูว่าปั๊มทำงานไหมนะครับ เปิดแล้วนะครับ จาก สี่สิบเอ็ด นะครับเหลือ สามสิบเก้า โวลต์นะครับ อันนี้คือโวลต์ที่จ่ายให้โหลดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดกระแสนะครับว่าปั๊มกินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ปั๊มกินอยู่ที่ สองจุดสาม โวลต์เอ่อสามแอมป์นะครับ ปั๊มกินที่สอง สามแอมป์เดี๋ยวผมทำการหย่อนปั๊มลงน้ำนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่า กำลังไฟจากหนึ่งแผงนะครับกับปั๊มหนึ่งปั๊มนะครับจะให้ปริมาณน้ำเท่าไหร่นะเดี๋ยวมาดูนะครับขออนุญาต เสียบสายท่อแป๊บนึงนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการหย่อนปั๊มไปที่น้ำแล้วนะครับ เบรกเกอร์อยู่นี่นะครับสายไฟนะครับ ลงไปแล้วก็เป็นท่อ พี อี หนึ่งนิ้วนะครับ ปั๊มอยู่ปั๊มจุ่มอยู่ตรงนู้นนะครับอยู่ตรงนู้น ในน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ปลาย ปลายท่ออยู่ตรงนี้นะครับผมจะทำการเปิด สวิตช์เบรกเกอร์ดูแล้วนะครับ มาดูกันว่า ปั๊มจุ่มนะครับ ส่งน้ำได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวขอคร่อมวัดกระแสไว้ด้วยเลยนะครับ คร่อมไปแล้วนะครับ เปิดปั๊มเลยนะครับ เปิดปั๊มเลย เปิดแล้วนะครับตอนนี้ปั๊มกินอยู่ที่แปดแอมป์นะครับ แปดแอมป์เต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูปริมาณน้ำนะครับ ดูปริมาณน้ำ ตอนนี้น้ำกำลังไหลท่อนะครับ ไหลท่อมาไม่เอ่ย มีลมนะครับโอ้โหมาแล้วครับโอ้โหน้ำดำ น้ำช่วงแรกอาจจะดำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำใสก่อนนะครับ นี่ปริมาณน้ำนะครับ ท่อหนึ่งนิ้วนะครับออกเต็มๆนะครับดูแรงดันนะครับ นี่นะครับสู้ลมหน่อยอลองดูทางนี้นะครับ นี่ทางนี้ ดูนะครับนี่นะครับ ปริมาณน้ำแรงดันนะครับดูอีกทีนึงครับ เห็นไหมครับ ออกไกลเลยครับแรงดันยังเหลือนะครับ แรงดันยังเหลือกับท่อหนึ่งนิ้วนะครับ นี่คือท่อหนึ่งนิ้วนะครับ ลองดูครับฉีดได้เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับออกบนถนนเลยนะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ โอเคนะครับนี่คือปริมาณน้ำ ของท่อหนึ่งนิ้วนะครับ สำหรับนะครับ แผงนะครับ แผงหนึ่งแผงสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ แล้วก็ปั๊มจุ่มนะครับปั๊มจุ่มที่แผงทับอยู่นะครับตัวนั้นนะครับ ดี ซี ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ตัวปั๊มนะครับสเปคอยู่ที่สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับส่วนแผงนะสามร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็หนึ่งแผงกับหนึ่งปั๊มนะครับสูบน้ำท่อหนึ่งนิ้วนะครับจริงๆท่อหนึ่งนิ้วครึ่งได้นะครับแต่ว่าผมมีแค่สายยางแค่หนึ่งนิ้วนะครับก็ใช้งานได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอามาฝากกันประมาณนี้ ก็สำหรับ แผงสามร้อยสี่สิบวัตต์ที่ผมกังวลว่าไฟโวลต์มันจะเกินนะครับ ก็ไม่เกินก็ไม่ทำไม่ได้ทำให้ปั๊มมีปัญหานะครับก็ใช้งานได้นะครับ ก็ท่านใดที่เกิดชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องปอตีทงเสสำหรับคลิปนี้นะครับก็เพียงพอแค่นี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ